ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาชุดจับวินของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้จะเป็นชุดจับวินสี่ตัวหมุนค่ะ วันนี้อาจารย์คำนวณได้ เจ็ด หก ห้า แปด จับวินตามชอบเลยเลยนะคะ เจ็ด หก ห้า แปด ค่ะ ส่วนฉบับเต็มวันนี้อาจารย์คำนวณได้เด่นที่ห้าฟันที่ห้านะคะ ชุดสองตัว ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เม็ดเดียวลาวพัฒนาคืนนี้ห้า หก ค่ะ แล้วก็ชุดสามตัว แปด ห้า หก นะคะ แนวทางก็คล้ายๆกับชุดจับวินเลยนะคะ ชุดจับวินอาจารย์ก็คำนวณออกมาได้เป็น เจ็ด หก ห้า แปด แล้วก็มาทำเป็นใบแนวทางฉบับเต็มนะคะ ก็ให้เด่นที่ห้าฟันที่ห้าค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขก็ชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ